เพิ่มความมันให้สนุกมากขึ้น สนุกมั่นใจ 100% การันตีว่าดีกว่า สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่กวางจู FC นะครับจ่อคว้าพียองรัมเสริมแกร่งทางฝั่งซ้ายศศลักษณ์ไหประโคนนะครับเบกซ้ายดีกรีทีมชาติไทย ซึ่งย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู่ลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ ซึ่งตอนนี้ร่วมทัพกับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือน แต่ว่าณตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรอง ในเกมนัดล่าสุดให้กับชุนบุฮุนไดหลังจากที่อนาคตเริ่มไม่แน่นอนในถิ่นชุนบุฮุนไดมอเตอร์หลังจากที่ระยะเวลาการยืมตัวก็ใกล้จะหมดลง โดยศศลักษณ์ไหประโคนนะครับเขาได้รับโอกาสลงสนามเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น ซึ่งก็เป็นการลงในฐานะตัวสำรอง ซึ่งเกมแรกลงแค่ 4 นาที เกมที่ 2 ลง 10 นาที รวมทั้งหมดเป็น 14 นาทีนะครับ โดยตำแหน่งที่ศศลักษณ์ลงไปเล่นในเกมแรกนะครับกลับกลายเป็นว่าเขาเล่นทางฝั่งขวา ส่วนเกมที่ 2 เขาก็ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับล้วนแล้วแต่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ศศลักษณ์ถนัดเลยนะครับและเขาก็ไม่สามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่เลยหลังจากนั้นนะครับก็แทบไม่มีชื่อกับทีมอีกเลยนะฮะเนื่องจากผู้เล่นทางฝั่งซ้ายของชุนบุฮุนไดมอเตอร์ล้วนแล้วแต่เป็นผู้เล่นระดับท็อปดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ทั้งนั้น ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องยากนะครับที่จะเบียดแย่งตำแหน่งผู้เล่นระดับท็อปของทีมที่ขึ้นชื่อว่าติดทีมชาติไปแล้ว ซึ่งล่าสุดนะครับเป็นกวางจู FC ซึ่งเป็นสโมสรที่อยู่ในร่วมลีกชุนบุฮุนไดมอเตอร์นะครับตอนนี้เป็นกระแสมาแรงอย่างมาก หลังจากที่สโมสรกวางจู FC ซึ่งเป็นทีมระดับลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ ก็เล็งคว้าตัวศศลักษณ์ไหประโคนแบ็คซ้ายของไทยเรานะครับไปเสริมความแข็งแกร่งทางด้านฝั่งซ้าย ซึ่งพวกเขามีปัญหาอยู่เนื่องจากตอนนี้นะครับกวางจู FC ประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนเลยนะฮะรวมถึงฝั่งซ้ายของทีมก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บนักเตะอยู่นะครับซึ่งมีรายงานมาว่าก่อนหน้านี้ชุนบุฮุนไดมอเตอร์ที่จะคว้าตัวศศลักษณ์ไหประโคนนั้น ก็ได้มีกวางจู FC ก็ต้องการคว้าตัวแบ็กซ้ายทีมชาติไทยรายนี้เข้าสู่ทีมด้วยเช่นเดียวกันครับแต่สุดท้ายแล้วนะศศลักษณ์ไหประโคนตัดสินใจเลือกย้ายสู่ชุนบุฮุนไดมากกว่ากวางจู FC ณตอนนั้น ซึ่งการที่ไปเริ่มต้นในลีกเกาหลีใต้นะครับกับทีมอย่างชุนบุฮุนไดก็ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทีมนี้ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ทั้งนั้นนะฮะแต่ถ้าหากไปเริ่มต้นกับสโมสรกวางจู FC นะครับมีโอกาสสูงที่ศศลักษณ์จะได้โอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องแน่นอน ถึงแม้ว่ากวางจู FC นะครับจะเป็นทีมที่มีมูลค่าน้อยที่สุดเคลีกนะฮะหรือว่าทีมอยู่ในช่วงท้ายตารางนั่นเองนะครับของลีกเกาหลีใต้ แต่ทีมนี้นะก็ยังมีมูลค่าทางการตลาดที่สูงกว่าบุรีรัมย์และ BG ปทุมยูไนเต็ดของไทยมากกว่าถึง 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะกวางจู FC ก็เข้าไปทาบทามแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ศศลักษณ์ไหประโคนเท่านั้นนะครับหรือว่าพียองลัมเนี่ยจะย้ายไปสู่กวางจู FC หรือไม่ เพราะถ้าหากยังอยากอยู่เกาหลีใต้ต่อก็ต้องย้ายไปที่กวางจู FC แต่ถ้าหากอยู่กับชุนบุฮุนไดมอเตอร์อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าตัวเขาอาจจะสอบไม่ผ่านในระยะเวลายืมตัว 6 เดือนนะครับอันนี้ก็เจ้าตัวต้องตัดสินใจแล้วนะครับ ประโยคเด็ดซิโก้จ่อเซอร์ไพรส์แฟนบอลความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่ระหว่างการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่เพื่อเข้ามารับหน้าที่เฮดโค้ชต่อจากกุนซือชาวญี่ปุ่นอากิระนิชิโนะซึ่งมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยอยู่ระหว่างการดำเนินการของเรื่องกุนซือคนใหม่เพื่อที่จะเตรียมประกาศเปิดตัวกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เร็วนี้เพื่อลุยภารกิจแรก AFF Suzuki Cup 2020 ปลายปีนี้ กระแสมาแรงมากนะครับมาดามแป้งกำลังเร่งดำเนินการเพื่อที่จะดึงตัว โค้ชซิโก้ครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองกลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้ง ทำเอาแฟนบอลไทยฮือฮาไปตามๆกันอาจมีเซอร์ไพรส์ใหญ่เมื่อมีรายงานมาว่าซิโก้ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวที่ประเทศไทยถึงประเด็นกุนซือทีมชาติไทย ขอปรึกษาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขาให้การเคารพก่อนซึ่งนั่นหมายความว่ามีโอกาสไม่น้อยเลยที่เราจะได้เห็นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกลับมายืนนำทัพทีมชาติไทยเดินสู่สนามอีกครั้งหลังจากที่พาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาซึ่งนัดล่าสุดซิโก้คุมทัพช้างศึกลงสนามนั่นก็คือเกมคัดบอลโลกโซนเอเชียรอบที่ 3 ที่พบกับทีมชาติญี่ปุ่นที่ไซตามะสเตเดียมที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อ 4 ปีที่แล้วถึงแม้จะแพ้นะครับแต่ในรูปแบบเกมการเล่นถือว่าน่าตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจแฟนบอลเอเชียและอาเซียนเป็นอย่างมากซึ่งตอนนี้ซิโก้อยู่ระหว่างการพักผ่อนกับครอบครัวที่เมืองไทยนะครับหลังวีลีกตัดจบการแข่งขันโดยกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่จะเป็นใครเร็วๆนี้จะได้รู้กัน 9 กุนซือผลงานทีมชาติยอดเยี่ยมที่สุดของเอเชีย เหตุผลสำคัญที่เขาเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะกลับมารับหน้าที่ต่อจากอากิระนิชิโนะ ทีมชาติไทยยุคมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยกำลังเล็งหากุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อเข้ามาทำหน้าที่แทนกุนซือญี่ปุ่นอากิระนิชิโนะซึ่งการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่จะมีขึ้นเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับภารกิจสำคัญในการลุยศึก AFF Suzuki Cup ที่จะมีการแข่งขันขึ้นในช่วงปลายปีนี้โดยมาดามแป้งนะครับระบุว่ากุนซือคนใหม่ 50-50 ที่จะเป็นกุนซือชาวไทยหรือกุนซือชาวต่างชาติเป็นไปได้ทั้งหมดแต่อย่างไรก็ตามหนึ่งในกุนซือตัวเต็งที่จะคุมทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในตอนนี้ก็มีชื่อของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองแม่ทัพใหญ่ของฮองอัญญาไลขึ้นมาเป็นกุนซือตัวเต็งหนึ่งในครั้งนี้รู้หรือไม่ว่าโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเคยถูกยกให้เป็น1ใน9กุนซือที่สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมในนามทีมชาติของทวีปเอเชียมาแล้ว โดยจากผลงานพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกม 2013 ครั้งแรกในรอบ 6 ปีคว้าอันดับที่ 4 เอเชียนเกม 2014 ที่เกาหลีใต้ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปีคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2014 ถึง 2016 2 สมัยซ้อนซึ่งก็เป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียซึ่งก็เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี โดยคว้าแชมป์ฟุตบอลคิงส์คัพ 2016 และก็เป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปี พาทีมชาติไทยเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2019 ซึ่งก็เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี โดยจากผลงานของโค้ชซิโก้ปลุกกระแสแฟนบอลไทยเป็นอย่างมาก และนี่คือเหตุผลสำคัญที่เขาเหมาะอย่างยิ่งที่จะกลับมารับหน้าที่ต่อจากอากิระนิชิโนะและกลับมาปลุกกระแสแฟนบอลชาวไทยอีกครั้ง ท่านี้นอกเหนือจากซิโก้ที่เป็นหนึ่งใน 9 กุนซือทีมชาติที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมของทวีปเอเชียแล้ว ก็ยังมีอัลเบรโต ซักเคโรนีอดีตกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นในปี 2010 ถึง 2014 ปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ของเวียดนามคนปัจจุบัน ฟิลิกซ์ ซานเชสกุนซือทีมชาติกาตาร์ ราดอสโก อัฟลาโมวิชอดีตกุนซือของสิงคโปร์ในปี 2003 และ 2012 ราชโกบาวอดีตกุนซือทีมชาติมาเลเซียในปี 2009 และปี 2013 ติดโผในครั้งนี้อีกด้วย ตัวแอดมินเองนะครับก็อยากเห็นโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับกลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วแฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกันอย่างไร ผมคิดว่าคนที่เหมาะสมที่สุดก็น่าจะคือปิโก้นะครับอยากให้เขาลองมาทำอีกสักครั้งนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 4 กันยายนนะครับ